สวัสดีค่ะ มาพบกับตุ๊ตาเขยาวจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะตุ๊ตาอยู่ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ มาชมความอลังการยิ่งใหญ่ของโขนส่งเสริมศิลปาชีพนะคะ ชุดศึกอินทรชิตตอนพรหมาสนั่นเองค่ะ แต่ว่าไม่ได้มาดูคนเดียวนะคะ มาดูกับผู้โชคดีจากทางรายการเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าชมรายการข่าวบันเทิงสปริงนิวทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวันครับ
ทุกวันค่ะค่ะ
ชอบตอนตุ๊ตาเขย่าจอมากที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับโดยเฉพาะ
อะไรนะคะ
<laughs> โดยเฉพาะคุณตุ๊ตะ
นี่ค่ะ ไม่ได้จ่ายค่ะไม่ได้จ่าย <laughs> ต้องตื่นเต้นไหมคะที่จะได้มาชม เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของโขนในปีนี้เลย
ตื่นเต้นครับเป็นรอบแรกเลยนะครับของสื่อมวลชนด้วยนะครับก็นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับครับ
ตื่นเต้นค่ะและดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณค่ะที่มอบบัตรให้เรามาดูนะคะ
ต้องถามทั้ง3ท่านก่อนว่าปกติเคยชมโขนมาก่อนหน้านี้เลยหรือเปล่าคะ
ก็เคยชมชุดมายาลาบนะครับแล้วก็เมื่อปีที่แล้วก็นาคบาท ครับครับ
เคยชมค่ะเป็นโขนรามเกียรติ์ที่เฉลิมกรุงค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับแฟนรายการที่ได้รับบัตรชมโขนพระราชทานในปีนี้ด้วยทุกคนเลยนะครับเอาละครับส่วนช่วงนี้นะครับเรามีบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับของการแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพประจำปี 2558 รามเกียรติ์นะครับชุดศึก อินทรชิตตอนมายาตอนพรหมาศนะครับที่เปิดม่านกันไปเมื่อวานนี้มาได้ชมกันครับ ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่นี้คือการแสดงในตอนที่ 3 ที่มีชื่อว่าสนามรบ เป็นฉากที่กองทัพของพระรามและมังกรกันกรีธาทัพออกมาประหัตประหารกัน ก่อนที่มังกรกันจะถูกศรของพระรามยิงจนเสียชีวิต ถือว่าเป็นอีกฉากสำคัญของการแสดงชุดศึกอินทรชิตตอนพรหมาศซึ่งความโดดเด่นก็ต้องยกให้กับเทคนิคแสงสีเสียง และองค์ประกอบที่วิจิตรงดงาม ไม่เป็นรองการแสดงในทุกๆปีที่ผ่านมาโดยการแสดงในชุดนี้จะแบ่งออกเป็น 6 ตอนด้วยกัน ประกอบด้วยขัดตาทัพ พับพาพระราม สนามรบ ข่าวศึก เสียพิธี และสอนพรหมาสซึ่งถือเป็นฉากสำคัญในตอนนี้นั่นเอง โดยการแสดงจะจัดไปจนถึงวันที่ 6 ธันวาคม ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ผู้ที่สนใจยังสามารถจองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ